กราบสวัสดีนะครับตอนนี้อยู่ในช่องแน็กสำเพ็งนะครับตอนนี้เราก็มากดทีม5คนนะครับ เราก็อยู่กับแก๊กอัตรา การดึง 99.99% ด้วยนะครับ นี้เราจะกระชากหัว ไอ้คิกซี่นะครับมาตบ มันเนื่องจากมันติดหนี้เราไว้นะครับ จังหวะนี้โดเรมอนต้องออกแล้ว
หมดนี้
อยากรู้ใช่ไหมอ่ะ อังอังอัง โดเรม เฮ้ย มันไม่เดินไปอ่ะโอ้โห เราคิดว่ามันจะเดินไปตีนก แบ็กแมนมามอส
เออ
เฮ้ยลิงใจเย็นเพื่อน เฮ้ย ต้องเอาแล้วต้องเอาแล้วต้องเอาแล้วแบ็กแมนนี่แหละแบ็กแมนนี่แหละ กูไม่ยอมตายอ่ะบอกเลย เอ้ยกูยอมตายแล้วต้องได้หมดอะต้องได้หมดอะ เออ บอกไป
ไอ้สัตว์
เฮ้ยเอานั่นนะเอามันกลับมา
อุตส่าห์กูฟิกเกอร์ไอ้สัตว์ อือหือ
เรียบร้อยหมอแตก ไปแจกอีกแล้ว
อื้อหือ
เดี๋ยวมันแก้ไอ้เหี้ยเนี่ยเชื่อกูดิ
ตอนนี้เพื่อนเราก็
โดนเกม
เออไอ้สัตว์
เอา
ไอ้เหี้ยนั่น
มีหน้าออฟเลนนะครับ
มึงเอา MVP ให้ได้นะ
เจอกับเซลฟิต เฮ้ย
กูจัดให้เพื่อนเดี๋ยวกูเอา MVP ให้ดู
MVP เหมือนจะเป็นของโดเรมอนว่ะ นี่ดึงมา
โอ้ยโดเรมอนตายตัวหนึ่งหมดสิทธิ์แล้ว
โอ้ย ตาย6ตัวยังได้อยู่เลย
เอาดิ
MVP อ่ะ
เอาดิ สวยได้ตัวหนึ่ง บอกเลยโคตรโหด อะไรปอ
โอ้ยยังติดคลิป
ไอ้พ่อ เฮ้ยหมอปิก แน็ก
คลิปลูกคลิปตายว่า
พ่อก็แดงแล้วอะไรอยู่
มึงออกก่อไฟก่อนแล้วออกรองเท้าไอ้นี่เลยไอ้รองเท้าอันบนสุดเลยอะ นี่ เฮ้ย เอ้ยเอา
หนุ่ยเฮียเดินดันอยู่ไอ้เฮีย
ดูด กูดูดผิด
ไม่เอาไอ้เหี้ยเดินช้า
เดินช้าแต่มันทึก
เอา slow แล้ว slow แล้ว slow แล้ว
ดึงโอ้โหมันไม่เก็บเลือดว่ะเพื่อนมันรู้มากว่ะ อันนี้มันต้องจบอย่างน้อยปริญญาเอกอะ
มันก็คง อ่ะ
<laughs> มันต้องจบปริญญาเอกอะจริงๆอะ นี่ดูได้เนี่ยอุ้ย
อุ้ยแบทแมนมาไงวะเนี่ย
เอา กูจะไปรู้เหรอพวกมึงเดี๋ยวพวกมึงยืนคู่กันสองคนมึงไม่รู้เลยเหรอแบ็คแมนมาตอนแรก
แน็กกวางแล้วกวางแล้ว ไม่รู้กูไม่รู้
<laughs> แล้วกูจะรู้ไหม
มาตอนไหนกูยังไม่รู้
กูแยกอยู่กับพวกมึงเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวกูดึงคลิปมาตบในป้อมดีกว่าอ่ะตีไป
เปลืองไหมเนี่ย มันเปลืองไหมไอ้สัตว์
กดตัวติดอยู่เพื่อนไม่ต้องกลัว ตายแหละตายแหละ
เอาดิเอ้าไอ้แน็กกูนึกว่าจะดึงไอ้ตัวนู้นมา
นี่
ป้อมเราโดนสตันอยู่ไอ้สัตว์แทนที่จะดึงตัวนู้นมา
โอ้ขนาด อยู่ในป้อมเลือดมีขนาดไหนหรอวะ
แบ็กแมนมาแล้วจังหวะเนี้ย
ต่อเลยเว้ยเพื่อน
มอสถอยนะ เฮียมันเอาล้างเปาะล้างอันนี้มานะ มันเอา เขาเรียกอะไรนะดอกป้อมมา โอ้โหเต็มเลยว่ะมอส โดนปะ
เออโดนข้างในป่ามีในป่ามี
เฮ้ยจุ๊บ ไม่เห็นมีเลย
หมีก็เมื่อกี้เสียงดังป๊อแปะ
มึงยิงไม่โดนไง
เออใช่ไอ้ตาบุ
ลองยิงมาดิยิงมา
เห็นไหมไอ้สัตว์ออกจากป่าเนี่ย
นั่นไงเห็นไหม เฮ้ย
ห้าวเลยสัตว์ห้าวเลยสัตว์
นี่ กูดึงเลยนะดูดด้วย ดูดแล้ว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  แบ็กแมนแบ็กแมนอยู่ไหนแบ็กแมนอยู่ไหนอยู่นู่น
สวย เซอร์ฟิตเซอร์ฟิตระวังเซอร์ฟิตระวังเซอร์ฟิต
อ้าวอ้าว อ้าว อ้าวแบ็กแมน
ระวังเซอร์ฟิตระวังเซอร์ฟิต
เฮ้ยเซลฟิตมาถอยไปลิงถอยไป ลิงถอยไป ลิงถอยไป มันต้องโดนตดกูไปทีนึงให้มันยืนมอบเลยวะ
มอบสิสัตว์เทลยิงเจาะขนาดนั้น
หมด ตี้เลย แกกแม่งโหด
ที่
แกกแม่งโหด
ออฟเลนเหงาไหมครับออฟเลนน่าจะเหงานะครับดูทรงแล้ว
โอ้โหเขตคลิปอยู่ไม่ต้องพูดหรอก
นี่ป่ะ
เอ้ย
มอสมอสมอสเดี๋ยวมันเปิดติ
โว้ยสัตว์กูยิงเข้าหมดแหละมาดิ มันเปิดแล้วมันเปิดแล้ว เปิดแล้วมันเปิดแล้วมาดิ
เนี่ย เออ
อืม
ลิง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 ไอ้นั่นอยู่แถวนี้มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
กูออกแล้ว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 
สลับสลับ สลับสลับ นาตยาไม่มานี่หน่อยเลยเพื่อน มานี่หน่อยเร็ว
มาแล้วมาแล้วลิงวิ่งวิ่ง วิ่งเออ
อ้าวไม่ต้องสลับนี่ว่าไอ้ตามเอ้ยเอาว่ะตามตีป้อมแตกด้วยเหรอวะ
โอ้ยเหี้ย ด้วย ลิงกูโดนกระทืบอยู่
โอ้ลิงโดนชัตดาวน์เลย
ให้กูเคลียร์คลิปก่อนนะบ้าล่ะค่อยบวก
ได้เพราะว่าดึงกูอีก3-2 วิ นี่ไงดึงมาแล้วปากควาย
ดึง
<laughs> เฮ้ยมึงมาเดินใกล้ๆกูด้วยดิพวกมึงเดินไกลกูอ่ะอ้าวอ้าวอ้าวทีนี้แม่งมันห้าวป้อมป้อมป้อม
แบทแมนหายไปไหนล่ะไอ้เหี้ยมันให้กูตีป้อมตีป้อม
นี่ไงตีไปดิ โอ้โห ยืนแทงให้ขนาดนี้ต้องได้แล้วแหละ ก็น้องๆก็น่าจะรู้อะครับ
อีกะจะเกี่ยวไหม
MVP ก็ต้องเป็นของแก๊กนะครับตำนานนะครับ ถึงพี่อาจจะไม่มีเพชรสีส้มๆนะ
มาแล้ว ดีเลย
เฮ้ยเอาวะโดนแล้วโดนแล้วไอ้ตามดึงดิตามมึงไม่ดึง
ถูกไหม
<laughs> ไอ้ตามมึงไม่
เป็นเหี้ยเลยแค่นี้
อืม
นี่แม่งมันหิวโอ้โห อ่ะแล้วมึงดึงมันทำเหี้ยเดี๋ยวก็ตายห่าแล้ว
กะสู้ไงกะสู้ไง
<laughs> ลิงไม่เอาลิงไม่เอาลิงถอยมานี่นี่เร็ว งอกโคง งอกโคงกลับมาหาพระสั่งสำจังนี่เร็ว
เฮ้ย กูลืมไปไม่ใช่ม็อบนี่หว่าผมขอโทษพี่
ไปเรียกของสูงเดี๋ยวผัวเขาต่อยนะมึง
คิดว่าม็อบ โทษครับโทษครับ
มังกร
เตียวชาติ
เอ้ย สวยเจ๋งมาหน่อยแล้วสวยเจ๋ง <laughs> ไอ้ตามตัวมึงเหมือนสวยเจ๋งมากเลยมีอีก
มึงเนี่ย
เคียว
เออแบทแมนอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้กูด่าพี่เขาเลย
ก็มึงมันนิสัยไม่ดีไง
หาแบทแมนให้หน่อยดิ แบทแมนอยู่นี่แบทแมนอยู่นี่
อ๋อหรอเคลียร์นั้นเสร็จแล้วขึ้นมาบนด้วยกูไม่มี
อุ้ย
damage เคลียร์ creep นะเว้ย ตัว damage ไปอยู่ข้างล่างหมดเลย
อืม
ตามออกเกาะส้มตามออกเกาะส้มต่อไอ้เกาะเหลืองอะ เกาะสะท้อนอะ
กำลังออกเพื่อน
เออ ก็จะมีคนมากูเคลียร์ไป2เว็บแล้วอะ ไอ้ตามมึงก็นิ่งเกินไอ้มอสเคลียร์คลิปดิมอสเดี๋ยวตามอยู่นั่นแหละตามอยู่ตรงนั้นไอ้มอสมาเคลียร์คลิปดิ
กูกลัวแบทแมน
โอ้โห กูไม่เล่นละ แทง2 ตัวมึงกลัวแบ็คแมน
เออไม่เล่นกูออกก็ได้เอา นะแบทแมนอยู่กลางเล่นได้เล่นได้
เฮ้ยมันเอานาตายากู ไม่ทันว่ะ เฮ้ยช่วยนาตายาหน่อย เฮ้ยต้องเอาแล้ว
อ้าว
ต้องเอาแล้ว
ตี มันตีเมียพวกเรา
อุ้ย
เหี้ยมีกู
หยอกหยอก
เนี่ยกู
ตามทันไหมเนี่ยไอ้สัตว์
มันตีเมียพวกเราเว้ย
ไอ้มอสไปดูป่าโน้นมอสไปดูป่าโน้น
เราก็
ป่าฝั่งโน้นป่าตรงป้อมอ่ะ ไอ้เหี้ยมันหายไปละ
เออให้มันไปเถอะไอ้เหี้ยถ้ามันจะหนีไปนั้นนะ
โอ้โหอะไรวะ
เฮ้ยทำไมตัวมึงร้อนวะ เฮ้ยตัวมึงร้อนเนี่ย
ดาก็เอ้ยแบ็คแมนแบ็คแมนแบ็คโหเดไอตามถอยมาเลยตามถอยมาเลย
เราต้องเครียดรัด
ไอ้มอสเดี๋ยวมัน
ตอน
drop
มันเคยคิดว่า
มัน drop ป้อมมึงถอยเลยนะมึงอยู่ห่างๆเลยมัน drop แน่เอาไม่ drop เว้ย เช็คเช็คเช็ค ไม่มี
มึงเดินในป่าให้กูดูหน่อยดิตามเออเอาอย่างนั้นนะเพื่อน
เดี๋ยวกูไปตายให้เลย
อยู่ล่าง
เดินนะเพื่อนเดินนะเพื่อนเออมันอยู่ข้างล่างเพื่อนมึงจะเดินไปไหนมันอยู่ข้างล่าง
มึงใจเย็นดิไอ้ตามเคลียร์คลิปบนเลย
กูเกคลิป
มาแล้วกูว่าแบทแมนมาแล้วมันมาแล้ว
เอ้ย
ถอยเขาป้อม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 
มาแล้วมันมาแล้ว
ในป่าเต็มเลย
นี่ นี่ นี่แตกกูบอกเลยเข้าล้วงผิดชีวิตเปลี่ยนไอ้หนูเดินมาเดินมา
ไอ้สัส
มันห่างกันแบบ
ไอ้ตามมึงเกาะ carry หน่อยดิตามมึงเดินเกาะ carry เดี๋ยวกูเดินนำเอง มึงรอใบแบ็กแมนอะ
ทำไมต้องเกาะแครี่อ่ะก็เมฆไม่ได้
นี่นี่นี่ นี่นี่อุ้ยมันเดินไวไปหน่อยวะ <laughs> เฮ้ยคลิปกลางเข้าอ้าวแบ็กแมนอยู่แล้วช่างมันเถอะไม่ต้องไปตามหรอก
เฮ้ยเคลลี่มันเดินช้าๆเดินตามไม่ทัน
เอาป้อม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  เอาป้อมเอาป้อม โอ้โหลิงกูห้าวเกิน
หิวหิว
โอ้โหติดคลิปอีกเวรกรรม แบ็กแมนมาแตกหมด
อ่า
ไปได้หมดได้หมดได้หมด
เอา
ได้หมดโดนล้วงโดนล้วงหมดเป็นไงล่ะ
ตามถอย
มึงก็ช่วยกูแทงหน่อยดิตีว่าอายุ
โอ้โห
ห้าวเนี่ยห้าวเนี่ยห้าว
ฮาวเอาดิ เฮ้ยมันโอ้โหดิ
อืม เรียบร้อยหมดไอ้แตมไอ้ตามแตกเอ้ยตามปาดิตามปาดิ
ตามจะดึงเออ
ปาดิ
เฮ้ย
เอาแตกมีหน้าแตกแกก็ตายอ่ะ
ไม่ตายหรอกไอ้สัตว์มาดิ มาดิ
เอาดิเอาดิ
ศึกแทงชนแทงอะมึงเคยเจอแบบแตก
หมดเกิน
<laughs> มาดิเฮ้ยมันหาย กูรู้มันอยู่ในนี้ เอ้า <laughs> ไอ้เหี้ยอยู่ตรงนี้ ไอ้ตาม
เฮ้ยอย่าตีอย่าตี ขอ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้อย่าตีได้ตีก็ตายแล้วน่ะ
เจ๊เจ๊
โอ้
เจ๊กูเจ๊กูเจ๊
โหมึงนี่แม่งเรื่องมากว่ะ
โอ้ โอ้ย
เรื่องมากไอ้สัตว์เดี๋ยวมันก็หนีหรอกไอ้เหี้ย
เสียเวลาขึ้นบ้านจัด ในป่าเนี่ยต้องมีแหละนี่ไงนะบอกแล้ว ดูดเลยดูดเลย นะ
ดูอะไร
โอ้ เดิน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 ตามมาตามมาตามมา
ศึกแข็งชนแข็ง
เฮ้ยแบ็กแมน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 
แบทแมนแบทแมน โอ้โห
ห่างๆหน่อยห่างๆหน่อยไอ้ตามมึงเกาะ
โอ้โห โอ้โห
นั้นไว้
ยิงป้อมอยู่ยิงป้อมอยู่ยิงป้อมอยู่
ตีป้อมไปตีป้อมไป นี่แบ็กแมนมาคุยกันหน่อย
คิดหมดคิดหมด
อุ้ยเหี้ยกูจะตาย
โหดึงสองอะ
ตีป้อมตีป้อมไปตีป้อมตีป้อม ตีป้อมไปตีป้อมไปตีป้อมไปแทงอยู่ไอ้ตามลูกไม่แทงแล้วตามมึงแทงดิ
ป้อมเฮีย
มาตีป้อมมาออกก่อน
แถวกูแถวแถวออกไปก่อน
ตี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 
เออนั่นแหละยิง
ตีคลิปเข้าชนะแล้ว ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับโอ้หากมีคำหยาบคำไม่สุภาพคำใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ